มาดูกล้องดิ วิวสวยมากเลยดูดิ
แม่บอกเขาปีของซื้อของแล้วมันจำจริง
เนี่ยเนี่ย นะ วิวสวยนี่เห็นไหมอากาศดีดีแต่หมอกควันไม่รู้หมอกควัน หน้าหนาวหรือว่าฝนจะตกหรือหมอกควันเขา
ไฟ ไฟไหม้ ไฟไหม้แก้ว
ฮะ ไฟไหม้กะ
เอาบอกว่า
โอ้โหดีดูใบไม้ปลิวว่อนเลยพี่น้องมีลมเย็นสบาย อยู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะพี่โกศล โอ้โหดูใบไม้ร่วงนี่ดูดู มีใบไม้ร่วงมีลมด้วย มีดูวิว โอ้โห วิวสวย เอ๊ะต้นไม้นี่จะมีหวยไหม <laughs> ใกล้เที่ยงนะโทรหายงมันเผื่อยงมันกินข้าวด้วย นี่มีชิงช้าด้วยนะคะ
เดินเดินไปที่
โอ้ยเดินยังมันเดี๋ยวเปิ้ลอย่างหัน
นี่ที่ผมเนี่ย
ฮะ
ออกมาขอคนไฟ
ขวาควันไฟอีก รุ่นพี่บอก
ผมว่าเป็นอย่างห้องมาดูมาดูคนไฟ
<laughs> ยังห้องเด้อ ลายลายนี่ก็ได้ลายเข้านี่นะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ อ๋อลมแรงนี่เดี๋ยวพาไปดูฮะ เออ นี่พาไปดูใกล้ๆนี่ แม่น้ำ ดูวิวสวยมากเลยอ๋อจันทบุรีก็ลมแรง แสดงว่ามันเป็นทุกที่ไหมคะทุกทุกที่แหละติ๋มคิดว่านะเพราะว่าหมอกควันดูฮะต้นดูดิท้องฟ้ามืดไปหมดอ่ะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวจะพาไปดูวิวใกล้ๆนี่ อยู่ตรงนี้พอแล้วเนาะ อืมใกล้ๆนิดนึงนี่ จะดูน้ำไหมดูน้ำใช่ไหมอืม อืมเดี๋ยวพาไปใกล้ๆก็ได้ ดูน้ำนี่ใกล้ๆนิดนึง เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้เป็นแม่น้ำ เดี๋ยวมาทำงานค่ะมาทำงานที่ เกษตรมช ก็เลยเออส่งงานพี่ยูสักนิดหนึ่งแล้วกันประมาณนี้ค่ะ งาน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 ราชการนะ <laughs> ทำงานราชการนะจะแวบมา ไลน์ให้ดู ส่งงานพี่ยู แต่ไม่ให้ถ่ายเห็นตัวเองนะเพราะว่าอยู่ในชุดราชการอยู่ก็เลย ไม่นั่นเนาะค่ะมาเลยมาเลยไม่ถ่ายนี่มาถึงใกล้ๆแล้ว รัตวันสวัสดีค่ะทักทายกันไปนะ ดูดูวิวสวยมาถึงที่แล้ว นี่ ช็อตเด็ดอยู่นี่ เห็นไหมคะวิวสวย นี่นี่นี่เห็นไหม เดี๋ยวตั้งกล้องให้ดู โอ้โหบรรยากาศได้ feel มากเดี๋ยวขอถ่ายเป็นคลิปนิดนึง ไหมคะสวยสวยสวยมีแม่น้ำด้วย เอาตรงไหนดีมุมไหนดีนี่ ภาพชัดเจนไหมคะภาพชัดเจนไหม ภาพมัวไหมติ๋มรู้สึกว่ามัวมัวเนาะ ภาพมัวไหมคะมัวไหม อือหือลาย รายงานเข้าปึ้งปึ้งปึ้ง ทำไมติ๋มเห็นภาพมัวพี่โกศลภาพมัวไหมคะ เดี๋ยวขอถ่ายคลิปหน่อย อืมเป็นหวัดแล้วเนี่ยอากาศอย่างเงี้ย โอ้ยวิวสวย เอาเป็นคลิปสั้น ขอบคุณค่ะเป็นไงคะแม่โบสวยไหม เดินมาถึงที่แล้วเนี่ย ขอบคุณในหลาย ที่ส่งรักมาอุ้มชู สวยมากสวยอากาศดีมากเลยแต่แต่กล้องอีกกล้องหนึ่งของติ๋มมันรู้สึกว่าภาพมันมัวๆเนาะ นะ ไม่รู้กล้องที่ที่ไลฟ์สดนี่มัวปะ โหเดี๋ยวเอาเป็นไฮไลท์ตรงนี้ดี